มาแล้วนะครับรถธรรมดา211กรุงเทพตะพานหิน ราง2ก็คือด่วนดำ630นะครับ บึงพระแม่น้ำ มาแล้วนะครับแสงไฟไกลๆรถธรรมดา211กรุงเทพตะพานหิน รถไปสิ้นสุดแค่ตะพานหินเท่านั้นนะครับ ไปจอดอีกทีนึงที่วังกาบางนาหอไกลนรคบไปสิ้นสุดที่ตะพานหิน อีกแค่5สถานีนะครับ มาแล้วครับ211สองห่วงนะครับ เอาสตอมทางกระบวนมานะครับ เอาสตอม4204นะครับ นี่นะครับ
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
211 กรุงเทพตะพานหิน นี่นะครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่ 211 ปลายทางสถานีตะพานหิน
นี่นะครับ มาดูป้ายกัน กรุงเทพตะพานหินนะครับเห็นไม่ชัดขออภัย
มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
นี่นะครับผู้คน นี่ครับผู้คนลงนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกาบางบุนาคหอไกรโนนตะขบและตะพานหินเป็นสถานีต่อไป
ไฟเขียวออกแล้วนะครับรถธรรมดา211กรุงเทพตะพานหิน รถไปจอดอีกทีหนึ่งที่วังก่างบางมูนาหอไกลนนตะขบไปสิ้นสุดที่ตะพานหินนะครับ รถไปเจอรถท้องถิ่น408เชียงใหม่นครสวรรค์เป็นขบวนสุดท้ายนะครับ มาแค่5คันนะครับ ส่วนราง2ก็เป็นด่วนดำ630บึงพระแม่น้ำ